เซตยาเตรียมคลอดนะครับของวิทยาสมนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเราไปไล่ดูกัน ตัวกล่องผลิตภัณฑ์นะครับจะมาในรูปแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะฮะ ตอนนี้ เจลสมุนไพรนะครับ เอาไว้ทาท้องหลังอาบน้ำนะครับ ป้องกันท้องอืด ตอนนี้จะกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นจะไม่ฉุนเนาะ ตอนนี้มหาหิงสูตรดั้งเดิมก็ทาท้องเหมือนกันนะครับ หลังอาบน้ำเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นกลิ่นมหาหิง รุ่นแรกๆนะครับ ก็กลิ่นมหาหิงเต็มๆมาแหละ มันจะมีกลิ่น ถ้าคุณแม่ไม่ชอบกลิ่นก็ใช้ตัวนี้นะฮะ น้ำมันยูคาลิปตัสนะครับ หยดตามหมอนตามที่นอนนะครับ ช่วยให้น้องหายใจโล่งขึ้น ตอนนี้การใช้งานทาแผลสดแผล เหมือนเบตาดีนนะครับ แผลสดน้ำร้อนลวกไฟไหม้นะฮะตอนนี้น้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือ ขนาด 120 มล. 1 ขวด ตอนนี้แอลกอฮอล์ 70% นะครับ ไว้เช็ดสะดือนะครับ ก็ 1 เซตก็ประกอบด้วย 6 ตัวนะฮะ